วัดโป่งพรานอินทร์ วัดโป่งพรานอินทร์ตั้งอยู่เลขที่ 89 หมู่ที่ 14 ตำบลดอนคา อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี จากคำบอกเล่าของคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านว่า บริเวณที่ตั้งวัดแห่งนี้ เดิมทีเป็นป่าไม้อุดมสมบูรณ์ มีดินโป่งที่เป็นแหล่งแร่ธาตุเป็นศูนย์รวมของสัตว์ป่าน้อยใหญ่นานาชนิด และได้มีนายพรานคนหนึ่งชื่ออินมาเสียชีวิตขณะออกล่าสัตว์ในบริเวณพื้นที่แห่งนี้ ครั้งเมื่อมีการก่อตั้งหมู่บ้านขึ้น ชาวบ้านจึงได้ใช้ชื่อหมู่บ้านแห่งนี้ว่า บ้านโป่งพรานอิน และได้มีการก่อสร้างศาลให้แก่นายพรานอินไว้ที่ด้านหน้าวัดเพื่อเป็นที่สักการะและอนุสรณ์สถานของหมู่บ้าน วัดโป่งพรานอินทร์เดิมทีสร้างขึ้นเป็นสำนักสงฆ์เมื่อปีพุทธศักราช 2494 โดยเริ่มต้นจากการบริจาคที่ดินจำนวน2 งาน ของคุณพ่อตา คุณแม่วอน หงทองมอน ต่อมาได้มีพระใบฎีกาสุพัฒน์ สุปัญโย มาเป็นเจ้าอาวาสในปีพุทธศักราช 2511 และได้ทำการซื้อที่ดินเพิ่มเติม ปัจจุบันวัดโป่งพรานอินทร์มีพื้นที่ทั้งหมด 14 ไร่ 2 งาน วัดโป่งพรานอินทร์ได้รับการจัดตั้งให้เป็นวัดโดยสมบูรณ์เมื่อวันที่ 9 เมษายน พุทธศักราช 2514 อุโบสถวัดโป่งพรานอินทร์สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2516 จากการร่วมแรงร่วมใจของชาวบ้านและศรัทธาจากทั่วทุกสารทิศ โดยการนำของคุณพ่อบุญเสริมวิเศษนัท โดยอุโบสถหลังนี้สร้างทับพื้นที่ที่เป็นบริเวณดินโป่งในสมัยก่อน และได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่ 24 ตุลาคม พุทธศักราช 2521 วัดโป่งพรานอินทร์มีเจ้าอาวาสปกครองวัดมาแล้วทั้งสิ้น 7 รูป ได้แก่ หลวงพ่อเสงี่ยม หลวงพ่อพรหม หลวงพ่อทิพย์ พระใบฎีกาสุพัฒน์สุปัญโย พระอธิการสมควร หลวงพ่ออาบ พระอธิการประยูรประภาโต และปัจจุบันมีพระมหารัตนโชติอติวีโร ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดโป่งพรานอินทร์ ศาสนสถานต่างๆภายในวัดโป่งพรานอินทร์ได้มีการก่อสร้างและบูรณะเรื่อยมา เพื่อให้เป็นวัดที่สมบูรณ์และสะดวกสบายแก่ญาติโยมที่จำเป็นต้องพึ่งพาวัดในการประกอบศาสนพิธีต่างๆ ปัจจุบันได้มีการสร้างพระสังกัจจายน์หรือที่รู้จักกันดีมีนามว่าหลวงพ่อใหญ่ใจดี ซึ่งนับได้ว่าเป็นพระสังกัจจายน์เนื้อทองเหลืองแท้ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้านและพุทธศาสนิกชนทั่วไป ประดิษฐานในวิหารจตุรมุขที่กำลังดำเนินการก่อสร้าง สำหรับพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญ หรือผู้ที่สนใจร่วมบุญในการสร้างหลังคาวิหารพระสังกัจจายน์หลวงพ่อใหญ่ใจดี ให้แล้วเสร็จสมบูรณ์ สามารถร่วมทำบุญออนไลน์ หรือร่วมบริจาคติดต่อได้ที่เจ้าอาวาสวัดโป่งพรานอินทร์ หรือที่ Facebook วัดโป่งพรานอินทร์